สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบกับผม Besperz นะฮะซึ่งตอนนี้อยู่กับเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่เป็นการอัดรอบที่สองของผมแล้วนะฮะคือเมื่อเช้าผมอัดคลิปไปแล้วรอบนึงนะผมแต่ผมลืมเปิดไมค์นะผมคลิปนั้นกลายเป็นคลิปเงียบไปเลยนะซึ่งเมื่อเช้าผมผมอัดไปก็คือผมได้แมวตัวนี้มานะครับผมเป็นแมว collab เนาะก็น้องชื่อน้องเมิร์ดนะครับผมก็เป็นตัวอ่าอีเวนต์อ่าแต่ว่ากันเดี๋ยวตัว collab เออแหมลืมคำอีกละซึ่งร่างที่สองของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะผมก็ไปเก็บมาเรียบร้อยเป็นตัวตี critical นะผมเลยคือตัวตีเหล็กนั่นเองนะครับผมยังไม่สามารถเก็บร่างจริงได้นะผมเนื่องจากว่าร่างจริงของน้องนี่ค่อนข้างกวนตีนเลยนะฮะด่านนี้นะครับผมไหนปึ๊บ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 นี่นะผม Merge Awaken นะผมซึ่งด่านเนี่ยมันกวนมากๆนะผมคือมันจะส่งน้องตัวเนี้ยมาเรื่อยๆนะผมส่งมาแบบยังว่าไงเดีย ส่งมาตลอดส่งมาบ่อยมากๆแล้วผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปผ่านดีนะฮะมันส่งมาเยอะเกินอ่ะมันไม่ได้ส่งมาตัวเดียวแล้วทุกคนเห็นด่านมีแค่ตัวเดียวแบบนี้นะแต่น้องเขาส่งมาแบบส่งเยอะเออส่งเยอะไม่รู้จะพูดยังไงนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองเสีย stamina เล่นให้ดูรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะแต่ไม่ผ่านหรอกเนาะคือผมไม่รู้จะผ่านยังไงนะครับผมด่านนี้โอเคซึ่งน้องก็จะส่งมาตัวเดียวก่อนนะครับผมแบบนี้อ่ารอดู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 เอาตั้งหนึ่งทีนะครับผมโอเคนะผมส่งมาแบบนี้คือร่างจริงของน้องนะฮะส่งมาตัวเดียวแบบนี้เราก็ส่งไป เชิบเห็นไหมน้องตีแรงอยู่นะเพราะว่า แคนแคนผมเด้งเลยนะครับผมคืออันนี้คือผมส่งมาแบบว่าเล่นๆนะ คือไม่ได้กาผ่านเลยนะผมเพราะว่าไม่ผ่านอยู่แล้ว ดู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 แล้วก็ส่งปามุดไปเลยแล้วกัน ไปตีปั๊มเขาเลย ปาบพอตีปั๊มมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนดูดูดูเห็นปะส่งมาแบบโคตรเยอะเลยทุกคนดูดู มาเยอะมาก <laughs> ผมก็ลองลองทุกอย่างเลยนะผมไปชาร์จแล้วที่ผมเล่นนะผมลองทุกทางแล้วทุกทางเท่าที่ผมคิดได้นะนะเออถ้ามันมีทางอื่นก็คือทางที่ผมคิดไม่ได้นะครับผมผมลองทุกทางแล้วแต่มันไม่ผ่านสักทีนะผมดู เนี่ย คือต้องห้ามให้น้องเด้งเลยอ่ะห้ามให้น้อง knockback เลยพอน้อง knockback ปุ๊บน้องก็จะพุ่งชนทันทีแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วมันไม่ผ่านสักทีนะครับผมจนผมมาแทบจะถอดใจแล้วนะว่าจะไป <laughs> เล่นด่านนี้เอานะผมเล่นด่านนี้แล้วก็เปิดไอ้นี่เอานะผมอ่าการันตีเนาะ <laughs> การันตีเลยได้สมบัตินะฮะเออไม่รู้จะผ่านยังไงดีหน้านี้ซึ่งนะผมในคลิปนี้เราจะมาเล่นด่านนี้กันไว้ทุกคน Merge Story Showdown ก็เป็นด่านอีเวนต์เหมือนกันนะฮะแต่มันเป็นด่านที่ผมงงว่าทุกคนเพราะว่าAwaken เนี่ยป่ะไอไอตัวร่างตื่นร่างจริงร่างปลุกพลังทุกอย่างเนี่ยมันมีสามตัวเว้ยมันมีสามชื่อนะผม Healer Awaken Merge Awaken นะผมแล้วก็ติตี้นะผมไม่รู้อ่านว่าอะไรติตี้ไตไตอะไรไม่รู้เนาะทีทีนะผม Awaken นะฮะซึ่งไอตัวเนี้ยผมไม่รู้มันหาจากไหนเว้ยทุกคนไอทีที Awaken เนี่ยเพราะว่าไอด่านที่เอาไว้หามันก็ Inferno เนี่ยมันได้ Healer ไปแล้วดูดิมันรับประกัน Healer หนึ่งครั้งแต่ไอด่านเนี่ยมันไม่ได้รับประกัน Healer แต่มันมีโอกาสน้อยมากๆที่ได้ Healer นะครับผมซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันนะผมมองว่ามันไม่น่าจะใช่นะเออไอ้นี่นี่มันน่าจะเป็นด่านทีทีป่ะหรือว่ามัน Healer นะผมไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นกันนะครับโอเคด่านแรกนะผม Cat After All นะครับผมกดไปเลยเช็คอีกรอบนึงว่าเปิดไมค์หรือยังโอเค <laughs> หลอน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 ตอนแรกก็จะง่ายๆนะผมส่งไป เอ๊แต่มันระเบิดตัวนี้ออกมานะผมตัวน้องคนนี้นะฮะ อาจจะเป็นน้องคนนี้ก็ได้นะทุกคนนะ เรียบร้อยหมื่นห้าหนึ่งหมื่นแล้วก็ห้าพัน Healer จอยไม่ใช่จอยจูนี่เจอร์นี่นะครับผม Healer Journey สงสัยจะเป็น healer จริงๆละบ้างเนี่ยเออปาหมดไปเลยจบป้อมเขาเลยนะครับผมอ่ามันระเบิดมาไม่เหมือนกันนะแสดงว่ามันไม่ใช่ว่ามีโอกาสได้ฮี healer หรอกมั้งมันไม่น่าใช่อ่ะผมคิดว่าไม่น่าใช่อ่ะ <laughs> มันจะให้สองด่านมาเพื่อเจอ healer พร้อมกันทำไมนะครับผมใช่ไหมสองหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วก็ห้าพันนะครับผมสามหมื่นห้า telephobic นะฮะเลยเหมือนเดิมนะผมเราก็ชิวๆไปนะผมคลิปนี้นะเนื่องจากว่าเป็นงานอัดครั้งที่สองละคอนเทนต์ที่ผมแบบว่าหามาทำเนี่ยคือเสียไปแล้วนะผม <laughs> ผมอัดไปนะผมเมื่อเช้านะเสียไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เซ็งอ่ะเอาตัวพูดตอนนี้ยังเซ็งอยู่เลยนะครับผมสองหมื่นหมื่นห้าแล้วก็ห้าหมื่นห้าหมื่นแต่ห้าพันนะฮะอ่า string bottle girl เรียบร้อย สองหมื่นห้า หมื่นห้าแล้วก็หนึ่งหมื่นเท่าไหร่เท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกห้าหมื่นนะครับผมใช่ไหมห้าหมื่นนะฮะเมื่อกี้ชื่อด่านอะไร subject subject gate cat นะครับผมด่านมันไม่รู้มีกี่ด่านนะครับผมน่าจะประมาณแปดด่านมั้ง สามหมื่นสองหมื่นและหนึ่งหมื่น lost memory นะครับโอเคนะครับผมในคลิปนี้เราก็จะมาสอนภาษาอังกฤษแบบผิดๆกันนะฮะ <laughs> เออส่วนใหญ่ด่านที่มันเป็นด่าน collab แบบมันจะไม่ค่อยแปลไทยนะผมไม่ค่อยนะใช้คำนี้แล้วกันว่ามันไม่ค่อยแปลไทยนะครับผม บางอย่างมันก็แปลอยู่แต่บางอย่างมันก็ไม่แปลนะฮะโอเคนี่ไงนะผมน้อง healer มาแล้วโอเคน่าจะได้ healer แหละนะเพื่อไขปริศนาเดี๋ยวจบจบ story นี้เดี๋ยวเราจะไปเล่น story นั้นกันนะผม City Awaken นะฮะสามหมื่นห้าสองหมื่นห้าแล้วก็หนึ่งหมื่น Trade of Love น่าจะด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมไม่แน่ใจว่ามันเอา Trade of Love หรือ Trade of Love นะครับผมคลิปนี้เราก็ชิวๆไปอีกคลิปหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าคลิปที่ไม่ชิวเนี่ยผมลืมเปิดไมค์คือไอคลิปก่อนหน้าที่ผมเล่นนะที่มันเดือดๆอะผมดันลืมเปิดไมค์นะครับผมกลายเป็นว่าไอเดือดๆนะหายไปแล้วคอนเทนต์นะฮะสี่หมื่นสองหมื่นห้าแล้วก็หมื่นห้าโอ้ยยังไม่ใช่ว่ะนี่น่าจะด่านสุดท้ายของจริงแล้วนะผมสามร้อย yard strike นะครับผม ส่งไปเลยแคนแคนหนึ่งตัว กลัวมันจะระเบิดหมีดำมาจังเลยมันน่าจะมีแต่ตัว collab แหละไม่น่ามีหมีดำหรอกนะฮะ ห้าหมื่นสามหมื่นสองหมื่นและเคลียร์ครั้งแรกสามสิบกระป๋องผมขอเล่นอีกด่านนึงเนอะแบบว่าคือ ที ที Awaken นะผมในเมื่อเราสงสัยแล้วก็มาเล่นเลยแล้วกันเนาะกดไปเลยนะผมไม่รู้จะเจอตัวประเภทไหนนะฮะทีมเราก็จะงงๆหน่อยนะผมอันนี้เหรอ ไม่น่าใช่ตัวนี้นะครับ ส่งมาแคนแคนหนึ่งตัวโอเคบาพุทไปเสร็จก็มีหน้าออกไปนะครับผมดูซิว่าทีทีคือตัวอะไรหรือจะเป็นน้องที่นั่งแชร์วิววิวแชร์ ระเบิดมาแล้วเรียบร้อยนี่คือทีทีนะครับผมตัวนี้นะฮะน่าจะเป็นตัวนี้นะผมตัวที่ถือป้ายนะ เอ๊ แล้วมันหาจากไหนวะในรอบแรกจบไปไม่มีอะไรแล้วแบบร่างที่สองคือ ที ที Awaken Insane นะฮะมันคือตัวอะไรผมขอเช็คในกาชาแมวแลหน่อยสิชึบในกาชานี้ก็เหมือนจะไม่มีด้วยนะทุกคนเออในกาชานี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะผมตัวที่ชื่อ ที ที นะครับผม ที ที อะไรก็ไม่รู้แหละนะฮะ มันจำไม่มีอะทุกคนแล้วมันมาจากไหนวะ แล้วว่าอีเวนต์ให้เปิดให้เล่นทีหลังนะครับผมเนี่ยแต่อีเวนต์มันเหลือเจ็ดวันนะ มันจะเปิดช่วงวันสุดท้ายเลยจริงๆเลยอ่ะอ่ะอ่ะลองเล่นหน่อยนะผมลองปลดล็อกร่างจริงมันเลยแล้วกันนะลองเลยดีกว่านะผมไม่รู้ว่าปลดล็อกร่างจริงแต่ไม่มีแมวเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับอ่ามันจะระเบิดออกมาไวเลยผมสำหรับตัวละครทีทีนะผม เออแล้วทำไมมันถึงไม่มีตัวให้เล่นวะมันโอกาสปลดล็อกร่างจริงอะ หรือว่าร่างจริงมาพร้อมแบบว่าได้ร่างจริงพร้อมกับตัวนี้เลยหรือเปล่าต้องรอต้องรอต้องรออันนี้ต้องรอนะผมต้องรอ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 ผมว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอตัวไอ้ที่มันทำตังเราสามารถทำตังได้เดินมาด้านหน้าก่อนนะฮะ
Two hours later.
มาที่เหลือผมว่าไม่น่าจะมีอะไรละมั้งเพราะว่าน่าจะตัดไปตอนจบได้เลยนะผมดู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 มังกรก็ตายไปแล้วมันตายเกือบหมดแล้วนะเนี่ยไซเบอร์พังผมจะได้ตัวที่สองแล้วเนี่ยเล่นนานมากนะครับผมถ้ามาอีกตัวนึงก็ฮาอยู่อะ <laughs> เอาตรงๆผมว่าด่านแบบเนี้ยมันง่ายกว่าไอ้ด่านเอาเรียบร้อยนะผมตายไปแล้วเรียบร้อยนะฮะผมว่าด่านแบบเนี้ยมันง่ายกว่าน้องทีทีแบบธรรมดาอีกนะไม่ใช่ทีทีเดี๋ยวน้องเมิร์ด story อะ น้องเมิร์ดอะ M M E R C อะเออผมว่าง่ายกว่าอีกนะไอ้ด่านนั้นนี่อะไรก็ไม่รู้เนอะผมเรียบร้อยตีป้อมเขาแล้วเราจะปลดล็อกร่างจริงของ ทีทีแล้วนะผมแต่ไม่รู้ว่า หาร่างน้องมาจากไหนปลดล็อกร่างจริงแล้วแต่ยังไม่มีตัวร่างนี่มันจะเป็นอะไรปะวะไม่น่าเป็นอะไรเนาะเออคนดูน่าบอกว่าน่าจะเป็นไม่เป็นอะไรหรอกนะฮะได้รับรางวัล drop แมวพิเศษทีทีร่างจริงหรือว่ามันคือ quest quest ก็ไม่มีนะครับผม เออคือผมเปิดล็อกร่างทีทีร่างจริงมาแล้วแต่ผมยังไม่มีน้องทีทีเลยอ่ะหรือว่าน้องหายจากตรงนี้หรออันนี้ผมยังไม่ได้เล่นต่อเลยนะผมมันนานเกินไปนะฮะมันเจอศัตรูเดิมๆแหละทุกคนไม่ต้องทำคลิปหรอกนะผมไปตัวตรงนี้นะแต่แม่งถึกมากๆนะผมมันถึกเกินนะด่านเนี่ย เหมือนไอ้น้องทีทีเมื่อกี้แต่เป็นตุ๊กตัวละครที่เป็นทีทีอ่ะหรือไม่ก็ healer ตัว healer ที่เราจะเจอจะเป็นน้องทีทีที่แบบว่า โคตรทีทีอ่ะ <laughs> เออด่านเดือดๆเลยนะผมโอเคมาโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผมมาเล่นแบบด่านสั้นๆนะผมไม่รู้คลิปจะได้กี่นาทีด้วยนะฮะเพราะว่าด่านอื่นที่ผมเก็บเป็นคอนเทนต์เนี่ยมัน มัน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 อัดไปแล้วเลยเปิดใหม่อ่ะ <laughs> รอบนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรนะผมก็จะมาเคลียร์ด่านในอ่าจะว่าไงเดี๋ยวด่าน collab ที่เหลือนะฮะ ส่วนด่านอื่นไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมแมวฟิกุจิลิตนะอุ้ยอันนี้น่าน่าไปเล่นอยู่แล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งลดกันนะครับส่วนไอ้ด่านนี้นะผม Merc Awake นะผมผมไม่ผ่านจริงๆนะทุกคน ใครมีวิธียังไงเนี่ยสามารถพิมพ์แนะนำได้นะผมน้องร่างจริงของ Merc Awaken เนี่ยนะครับ เออผมไม่ไม่รู้วิธีจะผ่านจริงๆนะผมโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ